สวัสดีครับคุณผู้ฟังเมื่อพูดถึงเรื่องความกตัญญูทุกๆท่านก็คงจะเข้าใจกันดีแล้วว่าความกตัญญูนั้นย่อมเป็นเครื่องหมายแสดงถึงบุคคลที่เป็นคนดีเป็นบุคคลที่รู้คุณระลึกคุณของผู้มีพระคุณและมีการตอบแทนบุญคุณต่อผู้มีพระคุณของเรานั่นเองความกตัญญูเป็นคุณธรรมที่ควรประพฤติปฏิบัติเพราะจะส่งผลดีต่อชีวิตของเราจะทำให้ชีวิตของเราได้มีคุณค่าท่ามกลางความเจริญทางด้านวัตถุต่างๆมากมายเมื่อเราเป็นคนที่มีความกตัญญูแล้วย่อมเป็นที่รักใคร่ชอบพอบุคคลอื่นๆก็อยากจะคบค้าสมาคมกับเราด้วยพร้อมทั้งมีคนยกย่องสรรเสริญเป็นอย่างยิ่งคุณผู้ฟังจึงควรปฏิบัติตนเป็นผู้มีความกตัญญูกตเวทีโดยรู้จักเห็นคุณค่าของความกตัญญูสำนึกถึงผู้มีพระคุณและรู้จักตอบแทนผู้มีพระคุณกับเราอย่างสม่ำเสมอให้ถือว่าความกตัญญูรู้คุณคนเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเราสิ่งที่ควรแก่ความกตัญญูสามารถแบ่งได้เป็น5ประการได้แก่ประการที่1กตัญญูต่อบุคคลคือใครก็ตามที่เคยมีพระคุณต่อเราไม่ว่าจะมากน้อยเพียงใดจะต้องกตัญญูรู้คุณท่านติดตามระลึกถึงเสมอด้วยความซาบซึ้งพยายามหาโอกาสตอบแทนคุณท่านให้ได้โดยเฉพาะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระภิกษุสงฆ์บิดามารดาคุณครูอุปัชฌาย์อาจารย์พระมหากษัตริย์หรือผู้ปกครองที่ทรงทศพิธราชธรรมจะต้องตามระลึกนึกถึงพระคุณของท่านให้จงหนักให้ปฏิบัติตัวให้เป็นลูกที่ดีของพ่อแม่เป็นศิษย์ที่ดีของครูอาจารย์เป็นพลเมืองที่ดีของประเทศชาติและพระพุทธศาสนาประการที่สองกตัญญูต่อสัตว์คือสัตว์ที่มีคุณต่อเราเช่นช้างม้าวัวควายที่ใช้งานจะต้องใช้ด้วยความกรุณาปราณีไม่เฆี่ยนตีมันจนเกินไปประการที่สามกตัญญูต่อสิ่งของคือของสิ่งใดก็ตามที่มีคุณต่อเราเช่นหนังสือธรรมะหนังสือเรียนสถานศึกษาวัดวาอารามต้นไม้ป่าไม้วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการหาเลี้ยงชีพเป็นต้นประการที่สี่กตัญญูต่อบุญคือรู้ว่าคนเราเกิดมามีอายุยืนยาวร่างกายแข็งแรงผิวพรรณดีสติปัญญาเฉลียวฉลาดมีความสุขความเจริญมีความก้าวหน้ามีทรัพย์สมบัติมากก็เนื่องมาจากผลของบุญจะไปสวรรค์หรือกระทั่งไปพระนิพพานได้ก็ด้วยบุญกล่าวได้ว่าทุกอย่างสำเร็จได้ด้วยบุญทั้งบุญเก่าที่ได้สั่งสมมาดีแล้วและบุญใหม่ที่เพียรสร้างขึ้นประกอบกัน จงมีความรู้คุณของบุญ มีความอ่อนน้อมในตัว ไม่ดูถูกบุญ ตามระลึกถึงบุญเก่าให้จิตใจชุ่มชื้นอยู่เสมอ และไม่ประมาทในการสร้างบุญใหม่ให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป ประการที่ 5 กตัญญูต่อตนเอง คือ รู้ว่าร่างกายของเรานี้เป็นอุปกรณ์สำคัญที่เราจะได้อาศัยใช้ในการทำความดี ใช้ในการสร้างบุญกุศลนานาประการ เพื่อความสุขอีกทั้งร่างกายของเรายังช่วยในการประกอบอาชีพต่างๆ เพื่อหาเลี้ยงตนเอง พร้อมทั้งครอบครัว ดังนั้นจึงควรทนุถนอมดูแลร่างกายของเรา มันรักษาสุขภาพให้ดี ไม่ทำลายด้วยการดื่มสุรา หรือยาเสพติดใดๆ ตัวอย่างของความกตัญญูที่ยิ่งใหญ่ที่สุดและกล่าวเป็นตำนาน ถือเป็นประเพณีที่ปฏิบัติสืบทอดกันมาอย่างยาวนานของพระพุทธศาสนา ก็คือความกตัญญูขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่เกี่ยวเนื่องกับประเพณีการตักบาตรเทโว หมายถึงประเพณีการทำบุญตักบาตรในวันแรม1ค่ำเดือน 11 ของทุกปี เนื่องในโอกาสที่พระพุทธเจ้าเสด็จลงจากเทวโลกนั่นเอง ตำนานความกตัญญูอันยิ่งใหญ่ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คือในพรรษาที่ 7 นับแต่วันตรัสรู้ พระพุทธองค์ได้เสด็จไปจำพรรษาอยู่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เพื่อเทศโปรดพระพุทธมารดาที่ได้กำเนิดเป็นเทพบุตรอยู่ในชั้นดาวดึงส์จนกระทั่งพุทธมารดาได้บรรลุโสดาปัตติผล ครั้นออกพรรษาในวันขึ้น15ค่ำเดือน 11 แล้วจึงเสด็จลงจากเทวโลกที่เมืองสังกัสสนคร ในการที่เสด็จลงจากเทวโลกได้มีเนินเป็นอันเดียวกันจนถึงพรหมโลก เมื่อทรงแลดูข้างล่าง สถานที่นั้นก็มีเนินอันเดียวกันจนถึงอเวจีมหานรก ทรงแลดูทิศใหญ่และทิศเฉียง จักรวาลหลายแสนก็มีเนินเป็นอันเดียวกัน เทวดาก็เห็นพวกมนุษย์ แม้พวกมนุษย์ก็เห็นเทวดา สัตว์นรกก็เห็นมนุษย์และเทวดา ต่างก็เห็นกันเฉพาะหน้าทีเดียว ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงทรงเปล่งฉับพลันนรังสี ขณะที่พระพุทธองค์เสด็จลงมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์รุ่งขึ้นวันแรม1ค่ำเดือน 11 ชาวเมืองจึงพากันทำบุญตักบาตรเป็นการใหญ่ เพราะไม่ได้เห็นพระพุทธเจ้ามาถึง3 เดือน การทำบุญตักบาตรในวันนั้นจึงได้ชื่อว่าการตักบาตรเทโวโรหณะ ต่อมามีการเรียกกร่อนไป เหลือเพียงการตักบาตรเทโวนั่นเอง ส่วนเรื่องราวของสัตว์เดรัจฉานนั้นก็ได้มีตำนานกล่าวขานกันถึงเรื่องความกตัญญูรู้คุณคนเป็นที่ยิ่งใหญ่เช่นกัน ย้อนไปในสมัยพุทธกาล ณ เชตวันมหาวิหาร นครสาวัตถี พระภิกษุทั้งหลายนั่งสนทนาธรรมกันในธรรมสภา พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายมิใช่แต่เพียงบัดนี้เท่านั้นที่เราสามารถทำธุระที่ไม่มีผู้ใดทำได้ แม้เมื่อก่อนเรามีกำเนิดเป็นเพียงสัตว์เดรัจฉาน เราก็สามารถทำธุระที่บุคคลอื่นไม่สามารถทำได้เช่นกัน พระพุทธองค์จึงทรงนำเรื่องกัณหชาดกมาตรัสเล่าดังนี้ ในอดีตกาล ณ กรุงพาราณสี มีหญิงชรายากจนคนหนึ่ง อาศัยเลี้ยงชีพด้วยการแบ่งบ้านที่นางอาศัยอยู่ ให้เป็นที่พักแก่คนเดินทางทั่วไป วันหนึ่ง มีชายคนหนึ่งได้มาพักที่บ้านของนาง ก่อนจากไปเขาได้มอบลูกโคตัวหนึ่ง ให้แทนค่าที่พัก หญิงชราเห็นลูกโค มีท่าทางเฉลียวฉลาด แข็งแรง ดวงตาเป็นประกายแจ่มจรัส จึงบังเกิดความเอ็นดู รับลูกโคไว้ด้วยความยินดี และเรียกโคนั้นว่าไอยิการกะ หรือเจ้าโคสีดำนั่นเอง ทุกวันนางจะนำข้าวอย่างดี พร้อมด้วยหญ้าอ่อนๆ มาเลี้ยง จนกระทั่งมันเติบใหญ่ เป็นโคที่มีร่างกายสง่า น่าเกรงขามและแข็งแรงกว่าโคทั่วไป ยิ่งกว่านั้นยังเป็นโคที่สงบเสงี่ยมเรียบร้อย ไม่ดุร้าย ซ้ำยังเข้าใจภาษาคนอีกด้วย ไอยิการกะ มีความคิดที่จะตอบแทนคุณยายเฒ่าอยู่เสมอ ด้วยคิดว่านางสู้ทนลำบากเลี้ยงตนมาอย่างดี ทั้งๆที่นางก็ยากจนมาก ดังนั้นเมื่อเห็นใครเขามีงานที่ต้องแบกต้องหาม มันจะเข้าไปทำกิริยาให้เขารู้ จนเขาจ้างให้ทำงาน ได้เงินทองข้าวของมาเท่าไร ก็นำกลับมาให้ยายเฒ่าหมดสิ้น อยู่มาวันหนึ่ง มีพ่อค้าหนุ่มนำเกวียน500เล่ม บรรทุกสินค้าข้ามท่าน้ำมา แต่เนื่องจากไม่ชำนาญทาง จึงนำเกวียนทั้งหมดตกหล่มขึ้นฝั่งไม่ได้ แม้จะช่วยกันฉุดช่วยกันลาก จนสุดความสามารถแล้ว ยังไม่สามารถกู้ขึ้นมาได้ ดูเหมือนว่ายิ่งฉุดลากเท่าไร ล้อเกวียนจะยิ่งจมลึกลงไปในเลนมากขึ้นเท่านั้น ในขณะที่กำลังคิดหาหนทางอยู่นั้น พ่อค้าหนุ่มได้มองไปเห็นโคดำกำลังเล็มหญ้าอยู่กับฝูงโคทั้งหลาย ด้วยความที่เป็นผู้ที่มีความรู้เรื่องของลักษณะโคอยู่บ้าง ก็ทราบทันทีว่าเป็นโคอาชาไนย พ่อค้าหนุ่มได้เข้าไปสอบถามชาวบ้านเพื่อที่จะนำโคดำไปช่วยลากกองเกวียนที่ติดหล่มขึ้นมาพ่อค้าหนุ่มจึงพูดกับชาวบ้านขึ้นมาว่าน้องชายข้าจะเอาโคตัวนี้ไปลากเกวียนจะคิดราคาเท่าไรชาวบ้านคนหนึ่งจึงตอบขึ้นมาว่าเจ้าของเขาไม่อยู่ไปติดต่อที่เจ้าโคดำได้เลยพ่อค้าหนุ่มจึงจับสนตะพายให้โคดำแล้วจูงไปแต่แล้วเจ้าโคดำกลับยืนนิ่งไม่ยอมเดินพ่อค้าหนุ่มเห็นว่าโคไม่ยอมเดินไปคงเพราะต้องการสิ่งตอบแทนจึงเสนอให้รางวัล 1,000 กระสาบโคดำได้ยินดังนั้นก็เดินไปยังท่าข้ามแต่โดยดีเมื่อเห็นขบวนเกวียนตกลงไปในหลุมลึกเช่นนั้นก็รู้ได้ว่าเป็นงานหนักยิ่งนักแต่ถึงแม้จะหนักอย่างไรก็ต้องทำให้สำเร็จให้ได้เพื่อให้ยายพ้นจากความยากจนเสียทีเมื่อเทียมเกวียนเสร็จแล้วโคดำค่อยๆรวบรวมพละกำลังทั้งหมดฉุดลากกองเกวียนที่ตกหล่มนั้นท่ามกลางการเอาใจช่วยของพ่อค้าหนุ่มและบริวารทั้งหลายรวมทั้งชาวบ้านทุกคนที่ยืนมุงดูอยู่และแล้วในที่สุดขบวนเกวียนค่อยๆเคลื่อนที่พ้นจากหลุมขึ้นมาได้ทุกคนปรบมือโห่ร้องด้วยความดีใจแต่แล้วพ่อค้าหนุ่มเกิดความเสียดายเงินที่จะต้องจ่ายเป็นค่าจ้างให้กับโคซึ่งเป็นเงินจำนวนมากพอสมควรจึงคิดจะให้เงินเพียงครึ่งเดียวจากที่ได้เคยให้สัญญาไว้โดยคิดเอาเองว่าเจ้าโคตัวนี้คงไม่รู้เรื่องอะไรส่วนเจ้าโคดำนั้นแม้จะไม่เคยได้รับเงินจำนวนมากถึง 1,000 กระสาบแต่ก็พอจะคาดคะเนได้ว่าเงิน 1,000 กระสาบนั้นจะต้องมีน้ำหนักมากกว่านี้ทันใดนั้นเจ้าโคดำจึงยืนขวางขบวนเกวียนเอาไว้พร้อมกับจ้องมองมายังพ่อค้าหนุ่มคนนั้นอย่างจะเอาเรื่องเมื่อเห็นดังนั้นพ่อค้าหนุ่มจึงค่อยๆเอื้อมมือไปหยิบถุงเงินมาแล้วใส่เงินเพิ่มลงไปอีก500กระสาบแล้วผูกคืนให้ตามเดิมเมื่อโคดำได้เงินครบแล้วจึงวิ่งกลับบ้านไปหายายบรรดาชาวบ้านทั้งหลายต่างก็วิ่งตามไปเป็นพรวนเมื่อกลับไปถึงบ้านแล้วยายเห็นโคดำกลับมาด้วยท่าทางอิดโรยสูบซีดเหงื่อไหลโทรมกายในตาแดงก่ำพร้อมถุงเงินที่ห้อยคอมาหญิงชราจึงรู้สึกสลดใจยิ่งนักเวลาต่อมาชาวบ้านก็เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ยายฟังครั้นยายได้คลายโศกเศร้าลงแล้วยายเฒ่าจึงรีบนำผ้าชุบน้ำอุ่นมาเช็ดตัวให้โคดำนำน้ำมันมาทาแก้คัดยอกให้พร้อมทั้งหาน้ำและอาหารอย่างดีมาเลี้ยงเจ้าโคดำกาลเวลาผ่านไป ยายเฒ่าก็มีฐานะดีขึ้นไม่ต้องลำบากดังแต่ก่อนและด้วยความรักความผูกพันที่มีต่อกันมาตลอดเมื่อยายเฒ่าและโคดำละโลกนี้ไปแล้วยังได้ไปช่วยเหลือเกื้อกูลกันอีกในภพชาติต่อๆมาข้อคิดจากชาดกเรื่องนี้มีด้วยกัน4ประการได้แก่ประการที่1ลักษณะเด่นของผู้นำคือต้องลงมือทำด้วยตนเองควรต้องทำเป็นตัวอย่างเพื่อไว้ฝีมือให้ลูกน้องเกิดศรัทธาในความรู้ความสามารถจะได้เกิดกำลังใจทำความดีให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปประการที่2ใครที่เป็นผู้ใหญ่เมื่อรับปากเด็กแล้วอย่ากลับกลอกบิดพลิ้วเป็นอันขาดดังเช่นพ่อค้าหนุ่มคนนี้ประการที่3ความกตัญญูกตเวทีเป็นคุณธรรมที่เป็นพื้นฐานของคนที่มีความรับผิดชอบประการที่4การรับคนเข้าทำงานถ้าต้องการจะให้ได้คนดีจริงมีความรับผิดชอบสูงควรเลือกจากผู้ที่มีความกตัญญูต่อพ่อแม่เป็นที่ตั้งและเป็นคนที่ไม่ยุ่งเกี่ยวกับอบายมุขทั้งปวงจึงจะได้คนดีที่แท้จริงเข้ามาทำงานด้วยนั่นเองแล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปกราบสวัสดีครับ